สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ทำหน้าที่ 39 ถึงหน้า 44 นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างหน้า 39 นี้เขาให้นักเรียนหาผลบวกโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วย มาดูที่แผ่นตารางนะคะ เราจะยังไม่ดูตัวเลข เราดูแผ่นตารางเอานักเรียนลองดูนะคะ ครูเคยบอกว่าในหนึ่งแท่งเนี่ย ในหนึ่งแท่งเนี้ยเท่ากับหน่วย 10 หน่วยได้ 1 แท่ง นักเรียนลองเอามารวมกัน เอาหน่วยมารวมกัน หน่วยตรงนี้กับหน่วยตรงนี้รวมกัน ได้เท่ากับ 1 แท่งก็คือตรงนี้ ได้ 1 แท่งแล้วนะคะ ได้ 1 แท่ง อันนี้อีก 1 แท่ง อันนี้อีก 1 แท่งก็กลายเป็นกี่แท่งคะเนี่ย 3 แท่ง ต่อมาเรามาดูหน่วยที่เหลือที่ยังไม่ได้ไปรวมก็คือ 3 หน่วย แผ่นตารางร้อยมีทั้งหมดกี่แผ่นคะ นี่สิ แผ่นตารางร้อยมี 1 แผ่น 2 แผ่น รวมกันก็ได้ 2 แผ่น แผ่นตารางร้อย 2 แผ่นก็คือ 200 คือตรงนี้นะคะ แล้วก็แผ่นตาราง 10 มี 3 แผ่นก็คือ 30 ก็คือตรงนี้ และแผ่นตารางหน่วยมี 3 หน่วยก็คือตรงนี้นะคะ เอามารวมกันแล้วได้ 233 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวครูจะลองทำให้นักเรียนดูนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนักเรียนต้องสังเกตตรงนี้แค่นั้นนะคะ สังเกตแค่ตรงนี้ ยังไม่ดูตรงนี้นะ ยังไม่ดูตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยดูเรามาเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะคะ มาดูที่ตารางหน่วย ตารางหน่วยก็คือ นี่หน่วย นี่คือหน่วย หน่วยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 หน่วยมี 8 หน่วย หนูก็เขียนตรงนี้เลย 8 หน่วย แท่ง 10 มีทั้งหมดกี่แท่งคะ 1 2 3 4 5เนี่ยมีทั้งหมด 5 แท่งก็คือ 5 แผ่นตารางร้อยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 5 แผ่นก็คือนี้มาดู ตารางร้อย 5 แผ่นก็เท่ากับ 500 ตาราง 10 มีทั้งหมด 5 แท่งก็เท่ากับ 50 และตารางหน่วยมีทั้งหมด 8 หน่วย ก็คือ 8 เอามารวมกันแล้วได้ 500 เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ 50 แล้วก็ 8 แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำยาวเลยนะคะ 39 40 40มาดูที่หน้า 41 ต่อเลยนะคะ หน้า 41 ก็คล้ายๆกับหน้า 39 40 นั่นเองนะคะ ให้เอามาทำไมคะ เอามารวมกัน เห็นไหมคะ หาผลบวกรวมกัน นักเรียนลองดูนะคะ ตารางหน่วยมีทั้งหมดกี่หน่วยคะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตอนนี้ตารางหน่วยมี 9 หน่วยแล้ว ตาราง 10 มี 1 2 3 4 5 6 7 แปลว่ามีเท่าไหร่ละคะ มี 7 ตารางร้อยมี 1 2 3 4ก็มี 4 ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 479 นั่นเองค่ะ นักเรียนลองบวกแบบนี้ก็ได้นะคะ 5 บวก 4 ได้เท่ากับ 9 4 บวก 3 ได้เท่ากับ 7 2 บวก 2 ก็ได้เท่ากับ 4 เห็นไหมคะ ได้ 479 นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 41 แล้วก็ต่อด้วย 42 แบบนี้คือการบวกโดยการตั้งบวก อันนี้คือยังไม่มีทดนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ดูข้อที่ 1 เลยแล้วกันเนาะ นักเรียนลองดูข้อที่ 1 เขาให้นักเรียน เขาให้โจทย์มา 102 บวก 211 102 ก็คือตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ บวก 211 นี่ก็คือตรงนี้ นักเรียนก็ดูเขาตั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้ตรงกันเลย นักเรียนก็ คิดได้เลยนะคะ 2 บวก 1 เท่ากับ 3 0 บวก 1 ก็เท่ากับ 1 1 บวก 2 ก็เท่ากับ 3 แล้วนักเรียนก็เขียนเป็นตัวเลขไทยด้านล่างว่า 313 แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย ให้นักเรียนทำหน้า 42 43 แล้วก็ 44 ได้เลยนะคะ หน้าที่ 44 ก็เหมือนกับหน้าที่ 41 42 43 ก็คือให้นักเรียนตั้งนะคะ อย่างตัวอย่างข้อที่ 1 ข้อนี้ 319 นักเรียนเอามาใส่ช่องเลย 319 บวก 240 249 บวก 0 ได้เท่าไหร่คะ 9 บวก 0 ก็ได้ 9 1 บวก 4 ก็ได้ 5 3 บวก 2 ก็คือ 5 ตอบ 559 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ